วันนี้นะคะเราจะมาเตรียมแปลง ปลูกฟักเขียวกันค่ะ3กระป๋องที่เราทำการเพาะไว้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว เรามาเตรียมพื้นที่เพื่อจะทำการปลูกฟักเขียวกันค่ะ แปลงที่เราจะใช้ปลูกนะคะ เป็นแปลงของ สวนอะโวคาโดนะคะ ที่เราปลูกไว้ทั้งหมด มีทั้งหมด10กว่าไร่ค่ะ ก็คือมีพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ เราก็ใช้พื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ ในการปลูกแฟงปลูกฟักเขียวของเราค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการ สูญเสียพื้นที่โดยเปล่าประโยชน์นะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ ประมาณ4ไร่นะคะ เราปลูก3กระป๋องนะคะ ก็ จะใช้พื้นที่ในส่วนของ ตรงกลางนะคะทำการยกร่องแล้วก็ ทำแปลงแถวคู่นะคะ ยกร่องตรงกลางค่ะ
โดยร่องอะโวคาโดนะคะ ก็กว้างประมาณ 4 เมตร ซึ่งเป็นความกว้างที่เหมาะแก่การปลูกฟักเขียวพอดีเลยนะคะ
อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ สูตร15นะคะ สูตร15 15 15นะคะ เราใช้ทั้งหมด2ถุงด้วยกันนะคะ วันนี้ เราก็จะทำการโรยปุ๋ย เข้าไปนะคะ แล้วทำการใช้รถไถนะคะ ฝังกลบนะคะ ให้เป็นร่องอยู่ตรงกลางค่ะนะคะ เราก็ทำการไถนะคะ เพื่อเปิดร่องนะคะ แล้วก็เราก็ทำการหว่านปุ๋ยลงไป แล้วก็ไถกลบอีกรอบนะคะ เป็นการไถ พรวนทำร่องนะคะ แล้วก็หว่านปุ๋ย พร้อมกันไปทีเดียวเลยค่ะ เริ่มคลุมผ้าแล้วค่ะ เพื่อเตรียมเอากล้าแฟงลงใน ที่เราคลุมไว้นะคะ เราใช้ผ้าคลุมขนาดเมตร120ทำเป็นแถวคู่นะคะ มีทั้งหมด10ร่องด้วยกันนะคะ เราใช้ผ้าคลุมแบบไม่เจาะหลุมนะคะ เราจะใช้การเจาะหลุมเองนะคะ
จะเว้นระยะห่างระหว่างหลุมนะคะ ประมาณ 80 เซนนะคะ
เราใช้ระบบแบบร่องคู่นะคะ สายน้ำหยด2สาย นะคะ เพราะว่าเราปลูกแถวคู่นะคะ ไปละ นี่ค่ะ การคลุมผ้าเรานะคะ ก็จะมีคนดึงคนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีคนคอย เอาก้อนหินทับค่ะ ไม่ให้มันปลิว ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาอัดคลิปให้ดูกันอีกรอบค่ะ ขอบคุณค่ะ